ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
ในเวลานี้ทุกคนประจำตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญระดับเทพแต่ละคนมีตำแหน่งและแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่ในการปล่อยพลังวิญญาณโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสามารถเสริมเกราะป้องกันของเครื่องตรวจจับดวงดาวด้วยการปล่อยพลังวิญญาณ ปัญหาเดียวก็คือไม่มีอุปกรณ์สำหรับการขยายพลังจิตวิญญาณที่นี่เพราะการตรวจจับดวงดาวแบบปกตินั้นไม่จำเป็นต้องใช้มันเลย มันใช้เวลานานเกินไปที่จะติดตั้งดังนั้นจึงไม่สามารถติดตั้งมันได้ พลตรีจางเซไคตะโกนด้วยน้ำเสียงทุ้มมันกำลังจะเข้าสู่ระยะ สามหมื่น เมตรอุณหภูมิจะสูงขึ้นแรงโน้มถ่วงจะเพิ่มขึ้น หากมองจากอวกาศจะเห็นว่าสายโซ่แรงโน้มถ่วงที่เชื่อมต่อกับเครื่องตรวจจับดวงดาวถูกยืดออกตรงๆในเวลานี้เหมือนกับว่าแรงโน้มถ่วงของดวงดาวกำลังดึงแข่งขันกับโซ่แรงโน้มถ่วงของยานแม่เพื่อสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของเครื่องตรวจจับดวงดาว ยิ่งท่านอยู่ใกล้ดาวฤกษ์มากเท่าใดแรงดึงจากแรงโน้มถ่วงก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น อารมณ์ของทุกคนอดไม่ได้ที่จะตึงเครียด ในเวลานี้อุณหภูมิภายในของเครื่องตรวจจับดวงดาวไม่เปลี่ยนแปลงเลยและอุปกรณ์ที่ทรงพลังจะแยกอุณหภูมิสูงออกจากภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ หลานซวนอยู่รู้สึกอย่างคลุมเครือว่าตำแหน่งของพวกเขาในเวลานี้ควรอยู่ห่างจากพื้นผิวดาวฤกษ์ประมาณเดียวกันกับจุดที่นาน่าถูกดูดเข้าไปครั้งล่าสุด อาจารย์นาน่าเรามาที่นี่เพื่อช่วยท่านท่านต้องอดทน โปรดเพิ่มแรงโน้มถ่วงและชะลอความเร็วลงจางเซไคสื่อสารเพื่อออกคำสั่งไปยังยานแม่ นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากหากเครื่องตรวจจับมาเร็วเกินไปแรงโน้มถ่วงของดวงดาวอาจเพิ่มขึ้นเร็วเกินไป และอาจสูงเกินไปที่โซ่แรงโน้มถ่วงจะดึงไหว หากไม่สามารถปรับโซ่แรงโน้มถ่วงได้ทันเวลาอุปกรณ์ตรวจจับอาจถูกดึงเข้าไปในดาวฤกษ์โดยตรง แรงดึงของโซ่แรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้นและเครื่องตรวจจับดวงดาวก็เริ่มช้าลงในเวลานี้พวกเขาสามารถมองเห็นลักษณะทั่วไปของพื้นผิวดาวฤกษ์ผ่านหน้าจอขนาดใหญ่ได้แล้ว สีเหลืองทองสีเหลืองสีน้ำตาลและสีแดงเสริมซึ่งกันและกันในบางครั้งชิ้นส่วนของไฟจะระเบิดและเปลวไฟขนาดใหญ่จะขยายออกมา ความร้อนก็แผดเผาชีวิตดับสิ้น อุปกรณ์ตรวจจับบนเครื่องตรวจจับดวงดาวต่างๆเริ่มเปิดใช้งานโดยสแกนดวงดาวด้านล่างและข้อมูลจำนวนมากเริ่มปรากฏบนหน้าจอข้อมูลด้านหนึ่ง หลานซวนอยู่ไม่คุ้นเคยกับอุปกรณ์ตรวจจับประเภทนี้และทำได้เพียงทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเท่านั้นอุณหภูมิพื้นผิวดาวฤกษ์ไม่คงที่และเปลี่ยนแปลงเกือบตลอดเวลาและสำหรับมนุษย์ความเร็วของการเปลี่ยนแปลงนี้เร็วมาก แม้แต่ในเครื่องตรวจจับดวงดาวหลานซวนอยู่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงธาตุไฟที่อุดมสมบูรณ์และรุนแรงอย่างยิ่งมีรัศมีสีแดงจางๆปรากฏอยู่รอบๆตัวของเขา เกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาผู้เชี่ยวชาญระดับเทพทุกคนสามารถรู้สึกได้อย่างเป็นธรรมชาติพวกเขาทั้งหมดยังเข้าใจความหมายของสิ่งนี้ร่างกายที่สัมพันธ์กับธาตุไฟ มีรอยยิ้มขี้เล่นบนใบหน้าของอยู่มู่เฉินดูเหมือนว่าเด็กคนนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปิดบังไว้จริงๆแล้วเขามีร่างกายที่เข้ากันได้กับธาตุไฟ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เขากล้าเข้ามาด้วยตนเอง เรากำลังจะไปถึงระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตรเหนือพื้นผิวดาวฤกษ์ผู้อาวุโสโปรดเตรียมตัวให้พร้อมพลตรีจางเซไคเตือนขึ้น ระยะการตรวจจับปกติของเครื่องตรวจจับดวงดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมตรจากพื้นผิวดวงดาวหากลึกลงไปก็จะต้องใช้พลังงานเพิ่มเติมเพื่อรองรับและป้องกันจากดาวฤกษ์ อยู่มู่เฉินพยักหน้าพร้อมรักษาโซ่แรงโน้มถ่วงให้มั่นคงแล้วลงมา ใช่ แม้ในฐานะนายพลจางเซไค ก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุมเครื่องตรวจจับดวงดาวเท่านั้น ผู้บังคับบัญชาที่แท้จริงภายในนี้คือผู้อาวุโสอยู่มู่เฉินนายพลเทพสงครามลำดับที่หนึ่งของหอเทพสงคราม หลังจากไปถึง หนึ่งหมื่น เมตรอุณหภูมิภายในเครื่องตรวจจับดวงดาวก็เริ่มเปลี่ยนแปลงและตัวตรวจจับเองก็เริ่มสั่นไม่เสถียรเช่นกันสาเหตุนี้เกิดจากแรงโน้มถ่วงสองแรงต่อสู้กันเพื่อดึงเครื่องตรวจจับ ขอให้เพิ่มแรงดึงโซ่แรงโน้มถ่วงและเตรียมพร้อมที่จะลงลึกลงไปจางเซไครายงานไปยังยานแม่แรงดึงโซ่แรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้นและหลังจากผ่านไปสามสิบวินาที ก็สามารถเคลื่อนที่ลึกลงไปได้ เมื่อแรงดึงโซ่แรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้นความเสถียรของเครื่องตรวจจับดวงดาวก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ท่านทั้งสองมาเริ่มกันเลยอยู่มู่เฉินโบกมือให้หวังเทียนอยู่และถังเหมา พวกเขาทั้งสามกดที่วางแขนของที่นั่งรัศมีแสงจางๆกระเพื่อมออกมาจากร่างกายของถังเหมารัศมีปรากฏเป็นสีฟ้าอ่อนทันใดนั้นความรู้สึกเย็นสบายก็เติมเต็มอยู่ภายในเครื่องตรวจจับดวงดาวระงับอุณหภูมิที่เริ่มสูงขึ้นโดยตรง หลังจากนั้นการสั่นสะเทือนของเครื่องตรวจจับดวงดาวก็หายไปอย่างสมบูรณ์และกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งเหมือนกับตอนที่มันเพิ่งออกจากยานแม่อยู่มู่เฉินหวังเทียนอยู่และถังเหมามหาอำนาจระดับเทพทั้งสามได้อัดฉีดพลังวิญญาณของพวกเขาเข้าไปในบริเวณรอบนอกเพื่อปกป้องมัน นี่คือความสามารถมาตรฐานของเครื่องตรวจจับดวงดาวที่จริงแล้วเมื่อสำรวจดวงดาวจริงๆในสถานการณ์ปกติก็จะมีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพติดตามเขาไป เพียงเพื่อป้องกันการระเบิดจุดบอดบนดวงอาทิตย์หรือการระเบิดบนพื้นผิวดวงดาวอย่างกระทันหันซึ่งอาจช่วยปกป้องและให้เวลาในการดึงกลับด้วยโซ่แรงโน้มถ่วง ในเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพทั้งสามร่วมกันปล่อยพลังการป้องกันและเครื่องตรวจจับดวงดาวก็มั่นคงราวกับภูเขาโดยธรรมชาติ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ชุมพลังระดับเทพจะสามารถอยู่รอดได้บนพื้นผิวดาวฤกษ์แต่ขุมกำลังระดับเทพที่แท้จริงสามารถอยู่รอดได้ในช่วงเวลาสั้นๆตราบใดที่เขาสามารถกำจัดปัญหาแรงโน้มถ่วงได้เขาก็สามารถรอดชีวิตได้ คราวนี้ผู้มีอำนาจระดับสิบเอ็ดจำนวนสี่คนมาด้วยตนเองอาจกล่าวได้ว่าการช่วยเหลือนั้นมีมาตรฐานสูงสุดเหตุผลที่มีคนมีอำนาจมากมายเข้ามานั้นซับซ้อนมาก และจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะหลานซวนอยู่เพียงคนเดียว เริ่มใกล้เข้าแล้ว เก้าพันเก้าร้อย เมตร เครื่องตรวจจับดวงดาวยังคงใกล้เข้าไปเรื่อยๆหากมองจากภายนอกจะพบว่ามีหน้ากากสีขาวอยู่ที่ชั้นนอกของเครื่องตรวจจับเพื่อแยกออกจากอุณหภูมิสูง นั่นคือการผสมผสานระหว่างโล่ป้องกันของตนเองและพลังวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ ดาวฤกษ์ยังคงขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตรพื้นผิวของดาวฤกษ์จะมองเห็นได้ชัดเจนมากจริงๆเมื่อเข้าใกล้มากขึ้นทิวทัศน์ก็จะชัดเจนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยการปกป้องจากผู้เชี่ยวชาญระดับเทพสามคน เครื่องตรวจจับจึงมีความเสถียรมาก มันกำลังจะไปถึงระดับความสูง ห้าพัน เมตรมันยังคงมีเสถียรภาพและทิศทางการเคลื่อนที่ก็ถูกกำหนดแล้วพลตรีจางเซไครายงาน อยู่มูเฉินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการโคจรของดาวด้วยความเร็วคงที่และเปิดเครื่องตรวจจับเต็มกำลัง ตอนที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ไร้ร่องรอย ด้วยการรักษาระดับความสูง ห้าพัน เมตรและเมื่อมองผ่านหน้าจอนำทางวิญญาณพื้นผิวของดาวฤกษ์ใกล้เข้ามามาก สามารถมองเห็นรายละเอียดทั้งหมดบนพื้นผิวได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะตัวตรวจจับยังสามารถขยายภาพได้อีกด้วย หลานซวนอยู่และถังเล่อยืนอยู่หน้าเครื่องตรวจจับแล้วและเฝ้าดูอย่างตั้งใจ ถังเล่อวางมือบนไหล่ของหลานซวนอยู่ไปซิวซิวยื่นหอกมังกรเงินให้หลานซวนอยู่จากนั้นก็ถอดสร้อยคอของเขาออกแล้วสวมไว้ที่คอของหลานซวนอยู่ การค้นหาที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นแล้วหลานซวนอยู่หลับตาและถือหอกมังกรเงินไว้ในมือเพื่อรองรับร่างกายของเขาเขาสัมผัสถึงลมหายใจของนาน่าบนหอกมังกรเงินอย่างเงียบๆเกล็ดมังกรเงินบนคอของเขาพ่นลมหายใจเย็นๆออกมาเล็กน้อยซึ่งเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยทำให้การหายใจของเขาเร็วขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งสองสิ่งนี้มีรัศมีของนาน่าอยู่ พลังจิตอันอ่อนโยนไหลลงสู่ทะเลจิตวิญญาณของหลานซวนอยู่ทันใดนั้นเขารู้สึกว่าความคิดของเขาขยายออกไปในทันทีและอุปสรรคดั้งเดิมของเครื่องตรวจจับดวงดาวดูเหมือนจะหายไปในขณะนี้ สิ่งแรกที่เขารู้สึกคือธาตุไฟที่ลุกโชนและไร้ขอบเขตหากธาตุไฟบนดาวบ้านเกิดมีขนาดเท่าฝุ่นธาตุไฟที่นี่ก็เหมือนกับดวงตามังกร ธาตุไฟที่เข้มข้นให้ความรู้สึกเป็นสีน้ำเงินออร่าของหลานซวนอยู่ที่สร้างขึ้นมีความรู้สึกใกล้ชิดแต่ธาตุไฟที่นี่รุนแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดและไม่ได้เข้าใกล้หลานซวนอยู่เพราะพลังจิตของเขา แน่นอนว่านี่เป็นเพราะพลังจิตของหลานซวนอยู่ได้รับการขยายด้วยความช่วยเหลือของถังเล่อในเวลานี้ความรู้สึกแห่งความคิดยังคงขยายออกไปและสำรวจลงไปด้านล่าง ความร้อนที่แผดเผาทำให้ทุกสิ่งรอบตัวบิดเบี้ยวเล็กน้อยเมื่อพลังจิตถูกปกคลุมสิ่งที่สัมผัสได้ก็เป็นเพียงลมหายใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันไม่ชัดเท่าจอใหญ่ด้วยซ้ำตั้งสมาธิไว้รู้สึกถึงมันรู้สึกถึงออร่าของเธอเสียงของถังเล่อดังก้องอยู่ในหูของเขา ทันใดนั้นหลานซวนอยู่ก็ตื่นขึ้นพลังจิตที่เขาปล่อยออกมาค่อยๆควบแน่นเป็นลูกบอลซึ่งลอยอยู่นอกเครื่องตรวจจับดวงดาวเขารู้สึกถึงบรรยากาศโดยรอบลมหายใจของธาตุไฟ และความเป็นไปได้ที่จะปรากฏขึ้นในอากาศบรรยากาศพิเศษแม้จะผันผวนเล็กน้อยตราบเท่าที่คล้ายกับอาจารย์นาน่าเขาก็จะสัมผัสได้ นี่คือวิธีที่การค้นหาเริ่มต้นขึ้น ยานสำรวจดาวที่ถูกดึงโดยดาวฤกษ์และยานแม่เริ่มสำรวจพื้นผิวดาวฤกษ์เมื่อมองดูบนหน้าจอหลานซวนอยู่ก็รับรู้ได้ทางจิต เมื่อเวลาผ่านไปการปกป้องของผู้เชี่ยวชาญระดับเทพทั้งสามยังคงค่อนข้างคงที่ สิ่งนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางทหารสองคนที่รับผิดชอบปฏิบัติการรู้สึกมั่นคงนี่เป็นครั้งแรกสำหรับพวกเขาที่จะมีส่วนร่วมในการตรวจจับที่มีระดับสูงเช่นนี้ ขนาดของดาวดวงนี้มีขนาดกลางถึงเล็กซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ดีมากถึงกระนั้นพื้นที่ผิวก็ยังใหญ่มากระยะที่เครื่องตรวจจับดวงดาวสามารถตรวจจับได้นั้นมีจำกัดตามการคำนวณก่อนหน้านี้การตรวจจับสามครั้งแต่ละครั้งใช้เวลาสามชั่วโมงอาจไม่สามารถสแกนพื้นผิวดาวทั้งหมดได้ แต่เราไม่สามารถทำอะไรได้กองเรือที่เจ็ดไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เป็นเวลานานผ่านไปเกือบสิบวันแล้วนับตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพที่แท้จริงสามารถอยู่รอดบนดวงดาวได้เป็นเวลาสิบวันหรือไม่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ความหวังนั้นริบหรี่จริงๆอย่างน้อยก็ในสายตาของคนส่วนใหญ่ เหตุผลที่สหพันธ์ดำเนินการคือการให้คำอธิบายแก่แผนกโต้เทียนและอาจถือได้ว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อระหว่างสหพันธ์และแผนกโต้เทียนถึงเหตุผลที่กองทัพลงมือมีมากกว่านั้นเพราะหากบุคคลดังกล่าวมีอยู่จริงมีความเป็นไปได้สูงที่กองทัพจะเอาชนะเขาได้ท้ายที่สุดแล้วก่อนหน้านี้เธออยู่ภายใต้การดูแลของหอเทพสงคราม นอกจากนี้ยังมีความรับผิดชอบประเภทหนึ่งที่ทหารมีต่อเสื้อคลุมของตนหอเทพสงครามนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ สามชั่วโมงไม่ใช่เวลาที่ยาวนานเมื่อหลานซวนอยู่เริ่มรู้สึกเวียนหัวก็ถึงเวลาที่การตรวจจับครั้งแรกจบลง โซ่แรงโน้มถ่วงเริ่มดึงเครื่องตรวจจับดวงดาวกลับมาและพลังทางจิตวิญญาณของหลานซวนอยู่ก็กลับมาหาเขา เห็นได้ชัดว่าใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยและเขาเดินโซเซไปหนึ่งก้าวด้วยความช่วยเหลือของถังเล่อเท่านั้นที่ทำให้เขาไม่ล้ม แม้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังเล่อแต่การใช้พลังงานทางจิตของเขาก็ยังคงสูงมาก เขารีบนั่งสมาธิอย่างเงียบๆไม่พบสิ่งใดเลยพวกเขาไม่พบสิ่งใดบนดวงดาวนอกจากธาตุไฟ ตำแหน่งที่ตรวจพบได้รับการบันทึกแล้วและจะถูกแยกออกจากการตรวจจับครั้งถัดไปในขณะที่เขาค่อยๆหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของดวงดาว เสียงของพลตรีจางเซไคก็ผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยเขาไม่ใช่มหาอำนาจระดับเทพและเขาก็ไม่มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดบนพื้นผิวดาวฤกษ์ด้วยการตรวจจับที่ความสูง ห้าพัน เมตรยังคงเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ภายใต้การดึงของยานแม่ความเร็วในการตรวจจับของพวกมันเร็วมากภายในสามชั่วโมงการตรวจจับก็เสร็จสมบูรณ์การโคจรรอบดาวฤกษ์ตำแหน่งการตรวจจับส่วนใหญ่จะเป็นวงแหวนที่อยู่ตรงกลางดาวฤกษ์ ข้อดีของการตรวจจับเชิงลึกที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรคือตรวจจับได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ข้อเสียคือระยะที่ตรวจจับได้จะน้อยกว่าระยะที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตรมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก การมองหาใครสักคนบนพื้นผิวดาวก็เหมือนกับการมองหาเข็มในกองหญ้าหากอยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตรมีแนวโน้มว่าจะไม่พบนานาด้วยซ้ำถ้ามันผ่านไปเหนือเธอแต่ตามวิธีการสำรวจในปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะครอบคลุมขอบเขตดาวฤกษ์ทั้งหมดในการสำรวจสามครั้ง เมื่อหลานซวนอยู่ได้รับพลังงานบางส่วนกลับคืนมาและมีสติสัมปชัญญะ เครื่องตรวจจับก็กลับไปที่ยานแม่แล้วอารมณ์ของเขาหดหู่อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเขาเริ่มตรวจสอบจริงๆเขาจึงเข้าใจมากขึ้นว่าการช่วยชีวิตผู้คนบนดวงดาวนั้นยากเพียงใดอาจารย์นาน่าหลานซวนยู่เริ่มรู้สึกกังวลในใจ คนอื่นๆไปพักผ่อนมีเพียงถังเล่อและไปซิวซิวเท่านั้นที่อยู่กับเขา ไม่ต้องห่วงนี้เป็นครั้งแรกยังมีโอกาสอีกสองครั้งเราจะตามหาอาจารย์นาน่าเจออย่างแน่นอนไปซิวซิวพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ใช่หลานซวนอยู่พยักหน้าและจับมือเธอเขาไม่ใช่คนเดียวที่กังวลทำไมไปซิวซิวถึงไม่กังวลแต่เธอก็ยังปลอบตัวเองต่อไป การพักผ่อนและการรอคอยมักเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดที่สุดโดยเฉพาะในสถานการณ์เช่นนี้การตรวจจับครั้งต่อไปจะเป็นอีกซีกบนดาวฤกษ์แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสำรวจทุกสถานที่แต่การสำรวจทั้งสามครั้งจะต้องครอบคลุมพื้นที่ให้มากที่สุด หลังจากพักเป็นเวลาสี่ชั่วโมงเครื่องตรวจจับดาวฤกษ์ก็ถูกปรับและเริ่มการสำรวจครั้งที่สอง กระบวนการสำรวจเหมือนกับครั้งที่แล้วยังคงถูกดึงด้วยโซ่แรงโน้มถ่วงของยานแม่และตกลงไปที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรเพื่อเริ่มการสำรวจ ครั้งนี้ตามคำแนะนำของหลานซวนอยู่เขาเร่งความเร็วการบินของเครื่องตรวจจับดวงดาวหลังจากประสบการณ์ครั้งล่าสุดด้วยความช่วยเหลือของถังเล่อ เขาควรจะสามารถตรวจจับได้แม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของลมหายใจเล็กน้อยที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรนานาจุดประสงค์ของการเร่งความเร็วคือเพื่อให้สามารถสำรวจสถานที่ต่างๆได้มากขึ้นภายในสามชั่วโมง วงกลมที่อยู่ใจกลางดาวเคราะห์นั้นมีเส้นรอบวงที่ใหญ่ที่สุดและซีกโลกตอนบนก็เล็กลงตามธรรมชาติ ด้วยการประหยัดเวลาและเร่งความเร็วเราสามารถสำรวจวงกลมสองวงได้ภายในสามชั่วโมง อยู่มู่เฉินช่วยหลานซวนอยู่ต่อสู้เพื่อมันการตรวจจับครั้งที่สองนี้จะเสร็จสิ้นเพียงสองรอบเท่านั้นซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่ที่ใหญ่กว่ามาก จอมพลไปหลิงก็เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะนี้ภายใต้การคุ้มครองของผู้เชี่ยวชาญระดับเทพหลายคน เครื่องตรวจจับดวงดาวจะไม่มีปัญหาด้านความปลอดภัยและเวลาจะไม่เพิ่มขึ้นมากนัก อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ใจของทุกคนเริ่มรู้สึกหนักใจก็คือหลังจากการตรวจจับไปสองรอบก็ไม่พบสิ่งใดเลยนอกจากธาตุไฟ ใบหน้าของหลานซวนอยู่ก็ซีดลงเช่นกันเหลือเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นหากไม่พบร่องรอยของนาน่าโดยทั่วไปจะเป็นการประกาศการเสียชีวิตของนาน่านี่คือสิ่งที่เขาไม่อยากยอมรับในใจ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า